สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องเกษตรตัวน้อยของเรานะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดต ลูกหมูขุนนะครับผม ตอนนี้ก็ อายุ ครบหนึ่งเดือนแล้วครับผม นี่ครับหนึ่งเดือนก็ตัวประมาณนี้นะครับผมประมาณสักยี่สิบโลยี่สิบกว่าโลนะครับ ผมได้แยกออกเป็นสองข้อนะครับข้อละหกตัวนะครับมีทั้งหมดสิบสองตัวนะครับ อันนี้ข้อนะครับผม ข้อนี้ จะใหญ่กว่านะครับผมนิดนึงนะครับ ไอตัวดำๆเนี่ยนะครับผมเป็นพันธุ์โดล็อกนะครับ ก็จะ ดำกว่าเพื่อนหน่อย <laughs> นะครับ เพิ่งกินอาหารเที่ยงเสร็จนะครับ เข้ามาดูก็ให้อาหารเที่ยงไปนะครับ อิ่มแล้วก็นอน หมูชุดนี้นะครับผม เอามาขุนเนี่ย เอามาขุนเนี่ยเนี่ยยังไม่ครบเดือนนะครับยังยังยังไม่หย่านมดีนะครับผม ก็อีกประมาณสักเจ็ดวันถึงจะหย่านมนะครับแต่ว่าเอามาขุนก่อนนะครับ เอามาขุนหัวอาหารก่อน นะครับ ก็ อาจจะ ตัวเล็กนะครับผม แต่ดูแล้วก็น่าจะโอเคอยู่นะครับดูจากสายตาแล้วก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ ก็คอกนี้นะครับผมก็จะคัดเป็นแม่พันธุ์สามตัวนะครับคอกนี้ ก็ จะคัดตัวนี้นะครับตัวดำนี่แหละ ไอ้พันธุ์ดูล็อกนี่แหละครับผมไว้ตัวหนึ่งนะครับแม่พันธุ์แล้วก็อีกสองตัวที่นอนอยู่นี่ครับ สามตัวนี้เลยนะครับผมที่คัดเป็นแม่พันธุ์นะครับ ทั้งหมดก็จะขุนขายนะครับผม <laughs> ผมก็มือใหม่นะครับผมก็ยังไม่ค่อยเก่งในการเลี้ยงหมูนะครับ แต่ว่าได้ความรู้นะครับ ก็มีเทรนเนอร์ดีๆ จากแม่นะครับ แม่แกก็เลี้ยงมาว่าสิบกว่าปีแล้วครับผม ที่แรกผมก็ไม่ชอบหรอกครับเลี้ยงหมู กลัวทำไม่เป็นเหม็นขี้หมูนะครับ <laughs> แต่ว่าแม่แกก็ คะยั้นคะยออยากให้เลี้ยงนะครับแกเลี้ยงมาตั้งแต่นานแล้วครับผม ตอนนี้แกก็เป็นมืออาชีพไปแล้วแกก็ให้คำแนะนำที่ดีนะครับ สำหรับแม่ อ่าหมูเนี่ยผมก็เอามาจากแม่นะครับผมที่ต่างจังหวัดนะครับรับมา แม่แกก็แบ่งให้มาเลี้ยงนะครับ ส่วนอีกคอกนี้นะครับผมมีอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ ตัวนี้อายุ อายุประมาณ สองเดือนตัวนี้ในสองเดือนนะครับ ก็แกก็ให้เป็นแม่พันธุ์มาตึงตัวนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็จะคัดเป็นแม่พันธุ์นะครับผม ก็น้ำหนักก็จะประมาณสัก เกือบเกือบสี่สิบโลแล้วมั้งครับผมตัวนี้ สองเดือนน่าจะประมาณสักสี่สิบกิโลนะครับ แล้วก็จะคัดตัวนี้เป็นแม่พันธุ์อีกสามตัวนะครับ ก็ ปีหน้าเราจะมีแม่พันธุ์สามตัวนะครับผม เอ้ยสี่ตัวนะครับ กับตัวนี้ด้วยนะครับ ผมก็มือใหม่นะครับในการเลี้ยงหมูก็ยังไม่รู้ อะไรมากเลยนะครับผม มีแต่สายพันธุ์ก็ยังไม่ค่อยรู้นะครับไม่ค่อยเก่งนะครับผมกำลังศึกษาอยู่นะครับ กำลังศึกษาไปด้วยแล้วก็เลี้ยงไปด้วยนะครับผม หมูหนึ่งเดือนนะครับผมตอนนี้ ตอนนี้กินหัวอาหารไปประมาณ สิบเอ็ดกระสอบนะครับ สิบเอ็ดกระสอบแล้วมีหมูทั้งหมดสิบสองตัว กินไปสิบเอ็ดกระสอบนะครับผมก็ได้ตัวประมาณนี้นะครับ ประมาณสักยี่สิบกิโล กว่าๆนะครับผมยี่สิบ ห้ายี่สิบหกโล นะครับที่ที่ที่วัดจากสายตานะครับผม นะครับ คอกนี้ก็จะใหญ่กว่า คอกนี้นะครับผม คอกนี้อาจจะเล็กหน่อยนะครับผมก็ประมาณยี่สิบต้นๆนะครับยี่สิบกิโลต้นๆนะครับ แบ่งคอกละหกตัวนะครับผม ก็เพื่อนๆท่านใดนะครับผมที่ที่ จะให้คำแนะนำก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับผม ยังไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยเก่งก็มือเป็นมือใหม่อยู่นะครับ สำหรับการเลี้ยงหมูนะครับ อาหารไม่ค่อยกินนะครับวันนี้เพราะว่าผมให้สูตร ผสมน้ำครั้งแรกนะครับผม ก็คงไม่ไม่ไม่ค่อยชินกับอาหารที่มันเปียกๆนะครับ เพราะว่าทุกครั้งก็ให้เป็นอาหาร ผสมฮอร์โมนนิดนึงนะครับผมพอชุ่มๆนะครับแต่วันนี้ให้อาหารแบบผสมน้ำเลยก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ นะครับ คงคงคงต้องฝึกอีกหน่อยนะครับ ก็ถ้า อาหารนะครับผมหมด สิบสองกระสอบนะครับผมก็จะเป็นการ ผสมอาหารแบบลดต้นทุนนะครับโดยใช้ ลำแล้วก็ปลายข้าวนะครับแล้วก็ผสมแหนแดงนะครับแล้วก็อาหารอีกนะครับผม ก็อาหารส่วนนี้ก็ทำทำให้ไอตัวนี้กินอยู่นะครับเป็นแม่พันธุ์เนี่ย กินอยู่นะครับก็ ดูแล้วก็โอเคอยู่นะครับ พอได้อยู่ นะครับเราก็ลดลดต้นทุนด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็ทุนน้อยนะครับผม นะครับ ก็คงต้องต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับผมที่ มีสูตรอาหารดีๆก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับ นี่นะครับไอตัวที่ว่าคลิปก่อนที่ผมบอก ไปนะครับว่าเป็นเป็นเป็นไส้เลื่อนนะครับผมนอนแอบอยู่นู่นนะครับ ก็ก็จะ เล็กกว่าเพื่อนหน่อยนะครับผม แต่ก็ กินเก่งนะครับตัวนี้กินเก่งอยู่นะแต่ว่ายังยังเล็กกว่าเพื่อนนิดนึงนะครับ ก็โอเคนะครับผมผมก็ไม่มีอะไรมากครับผมแค่มาอัปเดต ให้ทุกท่านได้ชมนะครับว่าหมูหนึ่งเดือนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปหน้านะครับผมผมจะทำ คลิปสำหรับ ให้อาหารหมูหนึ่งเดือนขึ้นไปนะครับว่า จะได้แบบไหนนะครับกับอาหารที่ลดต้นทุนนะครับโดยไม่ต้องให้หัวอาหาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมช่วยกด ติดตามนะครับผมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ